สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาพ.ร.ก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทนะคะเพื่อแก้ปัญหาโควิด -19 รัฐบาลเองก็ย้ำถึงความจำเป็นในการใช้แก้วิกฤตโควิด ติดตามจากคุณดาวีชัยคีรีได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะคุณธีรวัฒน์ คุณวรรณสิริค่ะรัฐบาลย้ำ3แผนงานที่จะนำเงินจากพ.ร.ก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทไปใช้นะคะขณะที่ฝ่ายค้านเองค่ะเสนอให้มีการปรับมาออกเป็นพระราชบัญญัติเพราะง่ายต่อการตรวจสอบค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงเหตุผลและความจำเป็นในการออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติมวงเงินไม่เกิน 5 แสนล้านบาทว่าใช้ใน 3 แผนงานสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์จัดหาวัคซีนเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบและฟื้นฟูเศรษฐกิจพร้อมย้ำว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้แก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องแต่การระบาดของโควิดระลอกใหม่งบประมาณไม่พอจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องตราพ.ร.ก.ยืนยันได้กำหนดแนวทางการใช้เงินกู้ไว้อย่างรัดกุมแล้ว ขณะที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสพรรคเพื่อไทยมองว่าการกู้เงินครั้งนี้เป็นการตีเช็คเปล่าเงินกู้เดิมก็นำไปใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์จึงอยากให้รัฐบาลชี้แจงว่าจะนำเงินกู้ก้อนใหม่นี้ไปใช้อย่างไรบ้างให้มีความชัดเจนมากกว่าที่ระบุไว้ท้ายพ.ร.ก.พร้อมเสนอให้รัฐบาลเปลี่ยนเป็นพรบงบประมาณรายจ่ายกลางปีเพื่อให้สามารถตรวจสอบได้และใช้จ่ายอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ตราพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินฉบับนี้ รัฐบาลได้ตระหนักถึงการรักษาวินัยการเงินการคลังของประเทศ ความคุ้มค่า และความโปร่งใสในการใช้จ่ายเงินกู้
ภานะครับได้พิจารณาในเรื่องของพ.ร.ก.เงินกู้อีก500,000 ล้านเนี่ย ผมเรียนว่าเหมือนเป็นการตีเช็คเปล่าให้กับนายกรัฐมนตรีไปใช้โดยไม่มีรายละเอียดนะครับ
ส่วนความคืบหน้าในการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 2560 นั้นนายชินวรบุญเกียรติเลขาธิการวิปรัฐบาลระบุว่าร่างเสร็จแล้ว 6 ประเด็น 6 ฉบับนะคะโดยอยู่ระหว่างส่งให้แต่ละพรรคการเมืองเสนอความเห็นมาคาดว่าจะเสนอต่อรัฐสภาพิจารณาในคราวเดียวกันกับร่างของนายไพบูลย์นิติตะวันประมาณวันที่ 29 มิถุนายนนี้ค่ะ สำหรับการพิจารณาพ.ร.ก.กู้เงิน 5 แสนล้านบาทนะคะเบื้องต้นกำหนดไว้ให้อภิปรายสสฝ่ายละ 9 ชั่วโมงฝ่ายค้าน 9 ชั่วโมงรัฐบาล 9 ชั่วโมงค่ะแต่หากวันนี้ไม่แล้วเสร็จก็จะพิจารณาต่อในวันพรุ่งนี้และมีการลงมติในวันพรุ่งนี้นะคะคุณวรรณสิริคุณธีรวัฒน์ค่ะ
ครับ